มาอีกแล้วเนี่ยฮะกับร้านหม้อไฟของเรา <laughs> ห่างหายไปเกือบอาทิตย์เลยนะฮะทุกคนนะช่วงนี้งานการรัดกุมมากๆเลยนะฮะโอ้โหกว่าจะแบบแวบเข้ามาเล่นเกมได้นะฮะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกมร้านหม้อไฟแห่งความสุขนะครับผมกับร้าน GOMIN STUDIO นะฮะโอ้โหวันนี้บอกเลยว่าเป็นวัยรุ่นร้อยล้านไปแล้วนะฮะทุกคน ยอดเงินทะลุร้อยล้านแล้วนะทุกคนเฮ้ยจะกลับมาภาพเก่าแล้วนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยลูกค้าเริ่มแบบหลั่งไหลเข้ามานะฮะแต่ตอนนี้ผมว่าแรงของผมเนี่ยมันจะติดอยู่ในแถวเนี้ย เนี่ยทองสองอะทุกคน คือแบบมันยังขึ้นแบบ เป็นทองสามยังไม่ได้นะฮะดูดิ คือใช้ใช้คะแนนอย่างเยอะหลักหมื่นนะฮะทุกคนอันนี้ก็หลักหลายพันนะฮะแบบตอนนี้เนี่ยผมผมมีประมาณแบบครึ่งครึ่งเลยอะฮะ เออแต่วันนี้เนี่ยผมจะลองทำก่อนว่าจะสามารถนะที่จะซื้ออะไรได้บ้างแล้วก็อัพอะไรได้บ้างนะครับผม ปั๊บใน part นี้ก็เป็น part ที่สิบหกนะฮะทุกคนสิบหกฮะ กำลังดีเลยนะฮะผมก็หลากหลายคนก็ยังเล่นอยู่ใช่ไหม <laughs> รู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อย ไม่ค่อยเห็นใครเล่นนะฮะแต่ผมก็ไม่เป็นไรผมก็อยากจะเล่นต่อเนี่ยทุกคนนะกับเกมนี้เนี่ยมันยังไม่สุดอ่ะ อืมโอเครับความเเหมียวก่อนแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่า ในส่วนของตรงนี้ คิดค้นเนี่ยเยอะเลยนะหกร้อยเนี่ยทุกคน <laughs> คือแบบอย่างเยอะครับดองไว้นี่ฮะเบสน้ำซุปเนี่ยเบบีมากไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะทุกคน แต่ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าอ่า ไอเทมมีอะไรซื้อไหมไม่มีอะไรน่าซื้อนะครับ แต่พวกนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาหมุนทีเดียวนะ นอกรอบแล้วกันฮะส่วนคะแนนตรงนี้เนี่ยผมจะเอามานี่เอามาแลกไอ้พวกกล่องแบบเครื่องแบบลึกลับนะฮะเอามาให้แบบพนักงานเราใส่นะฮะแต่ประเด็นก็คือว่าตอนนี้เนี่ยไอ้พวกนี้ยังละกันฮะเพราะว่าเราจะต้องหาคุกกี้กับ บันทึกการฝึกอบรมพนักงานก่อนแล้วกันฮะเพราะมันจำเป็น ที่สุดแล้วนะณเวลานี้นะฮะ รอบที่แล้วเนี่ย part ก่อนเราอัพเป็นนีออนใช่ไหมครับก็จะเป็นในส่วนของห้องส่วนตัวนะฮะแล้วก็ห้องโถงนะครับ เอ๊ะแล้วก็ในส่วนของห้องอันนี้ โถงการแสดงเรายังไม่อัพนะครับอืมไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยอัพก่อนเลยแล้วกันไหมล่ะเงินก็เยอะอยู่นะ ปั๊บปั๊บปั๊บเคลียร์นี่ก่อน ผมว่าน่าจะอัพได้นะฮะ โอเคเคลียร์เรียบร้อย ดูดิมีอะไรน่าซื้อแบบโอ้นี่ไงมันเป็นนีออนเหมือนกันนะทุกคนงั้นก็ part นี้เนี่ยผมจะจัดการในส่วนของโถงการแสดงก่อนแล้วกันนะฮะ แต่ไม่แน่ใจว่าร้านบุฟเฟ่เนี่ยมันจะสามารถอัพแบบนีออนเหมือนเราได้ไหมนะฮะเหมือนเหมือนร้านอื่นๆเหมือนเหมือนเหมือนโซนอื่นๆได้ไหมเออไม่ใช่ร้านอื่นดิมันร้านเราเนี่ย โอ้โหดูดิแค่กระเบื้องได้ด้วย <laughs> ปั๊บอืมสวยงามนะสวยงาม อ้าวเฮ้ยผิดเมนูเว้ย อ่าแล้วก็ในส่วนของนี้เป็นปึ๊บนี่เริ่มแบบเป็นนีออนแล้วเนี่ยฮะเอ้ย พนักงานรู้สึกว่านักแสดงเราเนี่ยต้องจัดคิวให้เขาก่อนนะครับ โอเคให้ไปแสดงก่อนละกันฮะ ปั๊บวงดนตรีแจ๊สเฮ้ยโอเควงดนตรีแจ๊สขั้นกลางแล้วกันนะฮะแล้วก็แม่สาวลึกลับของเราเนี่ยสุดท้ายไปเลย โอเคแล้วก็อัพต่อนะครับ นี่ไงปั๊บอือหือ เริ่มแบบว่ากลายเป็นแบบว่านีออนเกือบทั้งร้านแล้วนะฮะอย่างสวย ปั๊บอ่า ปึ๊บโอเคอือหือ วิบวับวิบวับเฮ้ยสวยงามเว้ยเฮ้ย ไอพวกนี้ยังไม่ปลดล็อกใช่ไหมฮะไม่เป็นไรครับโอ้อีกสาม step แน่ แสดงว่าเกมนี้ของเราเนี่ยใกล้จบแล้วใช่ไหมอะ แต่ก็เล่นไปเรื่อยๆนะทุกคนนะเออจนกว่าผมจะเบื่อ <laughs> แต่หลายคนอาจจะเบื่อแล้วเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับเออหลายคนไม่เล่นแล้วนะ เพราะตอนนี้คือแบบระบบเกมไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตใช่ไหมทุกคนอืมแต่ก็ไม่เป็นไรก็เล่นไปก่อนนะครับเผื่อว่าวันนึงมันอัปเดตมาอะไรเงี้ย เออ ภาพ โอเคอัพไปนะฮะผมว่าพวกนี้เนี่ยยังไงก็ต้องซื้อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องใช้คะแนนเนี่ยเยอะเลยนะฮะ แต่ไอตัวนี้ผมไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับมันใช้สองแสนใช่ปะขาดโอ้โหไม่ขาดเป็นแสนเลย <laughs> นี่ขาดเยอะอยู่นะ โอเคไม่เป็นไรครับก็ไปเรื่อยๆฮะนี่ เฮ้ยรู้สึกว่าโถงการแสดงของเรา ครบแล้วเหรอฮะ โอ้โห ซื้อหมดแล้วเหรอ เฮ้ยมันไม่มีอะไรให้ซื้อแล้วว่ะ อ๋อบันเทิงทำแล้วไงทีนี้ ห้องครัวเราซื้อหมดแล้วใช่ไหมตอนแรกอะ ไอ้พวกนี้ก็ซื้อหมดแล้วเนอะ เฮ้ยจะไปต่อทองสามไงวะทีนี้ นี่เห็นไหมทองสามนะครับโถงการแสดงเราซื้อหมดแล้วนะ โอเคแสดงว่าพวกนี้อ่ะมันต้องปลดล็อกทองสามครับ เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะแล้วไอ้พวกนี้อัปเกรดดูดิ ปึ๊บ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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไปถึงระดับสิบ ระดับเก้าก่อนแล้วกันอ่ะ ปั๊บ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  โอเคดูที่คะแนนขึ้นไหม หนึ่งสองอ่ะห้าเก้าหนึ่งห้า ขอดูหน่อยซิขึ้นเปล่า เมื่อกี้มันห้าเก้าหนึ่งห้าใช่ไหม โอเคขึ้นอยู่นะทุกคนงั้นผมก็อัพในส่วนของบุฟเฟ่ก่อนแล้วกันฮะ สูงสุดไปเลยแล้วกันนะ ปั๊บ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 สูงสุดแล้วนะทุกคนอัพสูงสุดเลยแล้วกัน ปึ๊บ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 อ่า โอเคฮะ เงินตอนนี้เหลือโอ้โหสิบเหลือร้อย ยี่สิบล้านนะหายไปยี่สิบกว่าล้านนะทุกคนแป๊บเดียวเองนะ คือแบบบอกเลยว่าเกมนี้ครับมีเงินเป็นร้อยล้านเนี่ยแป๊บเดียวหมดเนี่ยครับเออเพราะมันต้องอย่างนี้แหละเนี่ยมันต้องซื้ออย่างเงี้ย โอเค ปั๊บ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 อ่า กำลังดีนะฮะ แล้วก็ในส่วนของอันนี้ โอเคลดเวลานะ สิบสอง อัพให้หมดฮะผมว่าอัพให้มันแบบตันไปก่อนแล้วกันนะทุกคน ส่วนรูปแบบผมไม่แน่ใจว่ามันอ๋อมันมีรูปแบบด้วยนะโอเคมีอะไรให้ซื้ออีกเยอะเลยทีนี้มา อืมผมว่าน่าจะ พอแบบ หายใจได้ละ เมื่อกี้ผมคิดว่ามันจะเอา คะแนนมาจากไหนวะ ปั๊บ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 อ่า เคลียร์ให้หมด เราต้องบอกสูงสุดเนี่ยฮะทีนี้เนี่ยเราจะกลายเป็นวัยรุ่นแบบพันล้านเลยทุกคนกลับมาพันล้านเหมือนเดิม อันนี้ตอนนี้เนี่ยเป็นวัยรุ่นร้อยล้านไปก่อนนะฮะ แต่ประเด็นคือว่าตอนนี้เหลือหุย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านโอ้โห ทุกคน จากร้อยห้าสิบล้านร้อยหกสิบล้านนะฮะเหลือยี่สิบสี่ล้าน เฮ้ย จริงเหรอ มันใช้เงินเยอะขนาดนั้นเลยดูดิ เห็นไหม โอ้โห part นี้เหลือสิบห้าล้านทุกคน <laughs> ผมว่าน่าจะหมดกับ part นี้ฮะเงิน ร้อยกว่าล้านนะทุกคนปั๊บเดียวเองฮะบอกเลยฮะเกมนี้เนี่ยครับสุดจริง หมดตังค์หมดเกลี้ยงฮะ ดูดิ โอ้โหแต่ไม่เป็นไรครับอืมเราแลก สิบเพชรเนี่ยแลกได้หนึ่งแสนฮะตอนนี้เรามี สองหมื่นสี่พัน กว่าเพชร ผมว่าแลกเงินก่อนดีกว่านี่ เดี๋ยวไหนๆก็ไหนแล้วมามาแลกเงินก่อน ผมอัพไปตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะฮะ โอ้โหบอกเลยครับว่าใช้เงินอย่างเยอะ อภิมหาเยอะจริงๆครับร้อยหกสิบล้านน่ะ แป๊บเดียวฮะทุกคนเกลี้ยงครับ เท่าไหร่วะเนี่ยล้านห้าหรอล้านห้าพอเปล่า บุฟเฟ่ครับ ไม่พอนะทุกคนนะ อีกนิดหน่อยฮะอีกนิดหน่อย มา โอ้โหผมว่าน่าจะ เนี่ย น่าจะได้แค่แบบ อัปเกรดบุฟเฟ่นะทุกคนนะส่วนเปลี่ยนฉากเนี่ยน่าจะโอ้โห part อื่นเลยครับไม่น่าจะได้ part นี้ฮะคือเงินแบบบอกเลยครับเป็นหลักร้อยล้านเอาไม่อยู่ฮะ เท่าไหร่วะเนี่ย ล้านสี่เลยครับล้านสี่ผมว่าน่าจะใช้สักสามล้านว่ะ โอเคแลกรัวๆเลยแล้วกันฮะ โอ้โห คือแบบใช้เงินเยอะจริงนะ อันนี้แค่แบบว่าอัปเกรดให้มาถึงแบบสิบสองนะทุกคน แต่เป็นไรนะผมคิดว่าถ้ามันถ้ามันตันสุดแล้วเนี่ยทีนี้เนี่ยเราจะเก็บเงินระยะยาวแล้ว นะครับแทบจะไม่ได้อัพอะไรแล้วนะทีเนี้ยเงินก็จะแบบเก็บได้เรื่อยๆนะดูดิ อีกนิดเดียวเองฮะกระจึกเดียวก็ก็ครบแล้วอะ ทีนี้ก็ไปโฟกัสในส่วนของคะแนนบริการแล้วก็คะแนนอาหารนะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับมันนะเพราะว่า เราสามารถที่จะทำเงินได้ตลอดเวลานะฮะทุกคนแล้วก็เพชรเนี่ยก็สามารถแลกเป็นเงินได้อีกนะครับไม่มีปัญหาเลยนะฮะปัญหาคือคะแนนอาหารแล้วก็คะแนนบริการนี่แหละ นี่ทุกคนดูดิดูดูเงินนะดูเงินนะ ดูดิขึ้นแบบทีละแบบปุ๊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 บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเวลาลูกค้าเข้ามาครับเช็คบงเช็คบิลอะไรเงี้ย เรื่อยๆนะทุกคนนะเนี่ย นี่ดีมากเลยนะครับธุรกิจของเราเนี่ยไปได้สวย ปั๊บ โอ้โหจากวัยรุ่นร้อยล้านเนี่ยฮะกลายเป็นติดดินอีก <laughs> สามสิบล้านพอเปล่า โอเคเอาสักสามสิบห้าล้านแล้วกันอะ โอเคพอนะดูดิได้ไหม อัปเกรดดูซิ ปั๊บโอเคพอนะฮะสูงสุดแล้ว อีกกระจึกหนึ่งไม่เป็นไรครับ เพราะตรงนี้นี่เราสามารถที่จะเปลี่ยนรูปแบบได้นะทุกคน สามารถเปลี่ยนรูปแบบได้นะเนี่ย เราซื้อได้แบบเนี่ย จะไปถึงฝั่งนี้เลยนะเป็นนีออนได้เลยนะทุกคนเนี่ย เนี่ยแต่ต้องปลดล็อกครับทุกคนเนี่ยทีละแปดแสน <laughs> โอ้โหเกือบล้าน อ่าโอเคสามารถแบบเปลี่ยนรูปแบบเป็นธีมได้นะทุกคนโอเคไม่เป็นไรอันนี้ค่อยๆไปก็ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยต้องเก็บเงินอีกนะครับต้องบอกว่าใช้ระยะเวลาอีกสักพักเลยนะเพราะเงินเนี่ยครับก่อนมันจะได้มาแบบธรรมชาติของมันนะทุกคนก็ใช้ระยะเวลาอีกสักพักเลยนะครับแต่ถ้าเรารีบเนี่ยเราก็สามารถที่จะ เอาเพชรเนี่ยเป็นแลกได้เพราะว่าเพชรตอนนี้ผมเยอะนะทุกคนนะก็สามารถที่จะจริงๆอะเยอะไหมก็ ถ้าเราใช้จริงๆแป๊บเดียวก็หมดเนี่ย <laughs> มันก็ไม่ว่าไม่ได้แบบเยอะมากมายนะฮะเออแต่ตอนนี้เนี่ยดูดิพนักงานของเราเนี่ยครับสามารถที่จะอัปเดตได้ไหม โห คือคนเดียวก็จบแล้วฮะทุกคนเนี่ยมันมีน้อยฮะ ต้องดูนะครับว่าใครที่แบบเออนี่ไง เนี่ยอย่างป้าหลัวเนี่ยหกสิบหกสิบก็ยังได้นะเนี่ยสิบห้าใช่ไหมไอตัวนี้ก็หกสิบอยู่นะฮะเนี่ย ก็ยังได้นะทั้งสองคนเนี่ยครับ ก็ไม่เป็นไรก็ค่อยๆสะสม ไอตัวนี้ไปนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาไปแลก นอกรอบด้วยนะฮะแล้วก็จับรางวัลอย่างเนี้ยนอกรอบนะเพราะว่ามันใช้ระยะเวลาสักพักเลยนะครับเพราะว่าผมจับแบบรัวๆไงเออจะได้ไม่ต้องแบบมานั่งลุ้นกันเนี่ยทุกคน จับแบบรัวๆนะฮะแล้วก็ไปแลกเอานะฮะในส่วนของ คิดค้นอาหารเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะแลกได้อีกนะครับอีกเยอะเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ นะครับถ้าใครดูวิดีโอครบเลเวลสี่แล้วเนี่ยมันก็จะให้ทุกๆวันนะทุกคนทุกๆวันเลยนะครับวันละ เนี่ยวันละสิบชิ้นสิบชิ้นนะทุกวันนะครับทุกคน แล้วก็ผมก็จะดูวิดีโอไปเรื่อยๆอีกนะฮะให้มันถึงเลเวลห้าเลเวลหกไปเลยนะฮะจะได้แบบเต็ม steam ของมันนะครับก็คือเล่นเกมนี้ให้มันสุดๆไปเลยนะฮะเออ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยใครเล่นก็เล่นนะใครไม่เล่นก็ดูนะทุกคน <laughs> ผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆของผมนะครับเออมันเป็นเกมที่แบบว่าคลายเครียดนะฮะแล้วก็พักสมองเบาสมองของเรานะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเกมแบบ เอาชีวิตรอดเนี่ยผมยังไม่ค่อยได้เล่นนะทุกคนนะแต่ก็พยายามที่จะเข้าไปเล่นต่อนะฮะอย่าง Miss Survival นะครับค้างคาแบบเป็นเดือนๆแล้วนะคือแบบเล่นนานมากแล้วนะครับน่าจะเล่นเป็นเดือนแล้วมั้งยังไม่จบเกมเลยนะฮะ เออมัวแต่แบบติดติดขัดขัดที่บอสนะทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่เล่นเกมไม่ได้เก่งนะฮะ <laughs> ก็ไปเรื่อยๆนะครับส่วนของ SCUM นี่ก็ยังหาเซิร์ฟดีๆลงไม่ได้ครับเออ บางเซิร์ฟก็ยังแบบว่าเล่น สองสาม วันอ่ะปรับเซิร์ฟอีกแล้วเปลี่ยนเซิร์ฟอีกแล้วอะไรเงี้ยฮะผมต้องมาเริ่มเริ่มใหม่มันมันมันปวดหัวเนาะ แต่ถ้าแบบ สักพักเนี่ยถ้ามันอยู่ตัวแล้วเนี่ยอาจจะเล่นไปเรื่อยๆนะทุกคนนะส่วนเกมอื่นเนี่ยบางเกมผมก็เลิกเล่นไปแล้วนะครับเพราะว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วก็มันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับแต่เกมนี้เนี่ยมันผ่อนคลายดีนะครับผมก็เลยแบบเล่นไปเรื่อยๆนะฮะทุกคนเอาไว้แบบว่า มาคั่นกลางนะฮะระหว่างเกมแบบเอาชีวิตรอดอะไรแบบนี้นะฮะผมก็สำหรับเกม ร้านหม้อไฟแห่งความสุขนะฮะผมใน part นี้เนี่ยก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะแล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเช็คในส่วนของตรงเนี้ยนอกรอบนะครับว่ามันจะสามารถที่จะขึ้นอะไรก่อนได้นะครับผมว่าน่าจะเป็นในส่วนของคะแนนบริการหรือคะแนนอาหารดีต้องดูก่อนนะว่าจะเอาอะไรก่อนดีแต่ผมว่าอาหารน่าจะดีกว่านะเพราะว่าวัตถุดิบผมเยอะนะฮะ เออไอพวกที่แบบเนี่ยคิดค้นเนี่ยมันเยอะนะฮะอาจจะคะแนนอาจจะดีกว่าอะไรเงี้ยอาจจะทำก่อนหาปลาก่อนประมาณเนี้ยครับผม แล้วก็ส่วนตรงนี้เนี่ยมันก็ได้ได้มาเรื่อยๆทุกวันอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรผมก็จะหาปลาก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยค่อยเอาไว้ต่อใน part หน้านะผมสำหรับ part นี้ไปแล้วเนี่ยฮะขอให้ทุกคนรวยๆนะครับเป็นเศรษฐีพันล้านร้อยล้านพันล้านเหมือนกันเนี่ยครับแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าเหลือห้าแสนแล้วทุกคน <laughs> แล้วไว้เจอกันใน part หน้าฮะ